ค่ะท่านผู้ชมคะแอดมินสวัสดีเด้อค่ะเด้อ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่านแอดมินก็เป็นบ้าเนาะท่านผู้ชม คลิปก่อนที่แอดมินลงแอดมินว่าจะลงหลักสิบหลักหน่วยพอกม10ให้นำแม่นบ่ แอดมินบ่ได้ว่างแม่นบ่ท่านผู้ชม เฮ็ดหลายคลิปหลายทางหลายหลงเด้อท่านผู้ชมท่านใดที่บ่ทันเห็นอันใดถามเอาเลยเด้อท่านผู้ชมแอดมินหลงท่านผู้ชมลืม คักลืมแน่ท่านผู้ชม ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้นำแน่ด้วยค่ะเด้อขอคนละ1ไลค์1แชร์นะคะท่านผู้ชม ท่านใดที่เข้ามาแล้วชื่นชอบคลิปวิดีโอชื่นชอบแนวทางก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อค่ะเด้อจังสิบ่พลาดคลิปหน้าท่านผู้ชม ฝากติดตามทั้งสองช่องทางด้วยค่ะเด้อทั้งคลิปสั้นและคลิปยาวนะคะจะได้ไม่พลาดนะคะท่านผู้ชมอันใดที่บอกสั้นๆคำสั้นๆ แอดมินก็จะเอาไปลงทางคลิปสั้นให้เด้อค่ะเด้อ ค่ะท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่บ่ทันเข้ากลุ่มน้ำโมนะคะเนาะ กลุ่มเป็นห้องรวมนะคะท่านผู้ชมมีวางทุกแนวทางเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย แอดไลน์สแกน QR Code เข้ามาได้เลยนะคะย้ำนะคะ เป็นกลุ่มวางแนวทางเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ใดๆทั้งสิ้นนะคะเป็นห้อง หวยรวมนะคะจะมีทั้งหวยหุ้นหวย ไทยหวยลาวนะคะทุกคนมีตั้งแต่เช้า ยันเที่ยงคืนนะคะทุกคน แจ้งมาไว้เพื่อทราบนะคะท่านใดสนใจ เข้ากลุ่มเข้าได้เลยท่านผู้ชม มาค่ะท่านผู้ชมมาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะ สำหรับท่านแรก พ่อกม10นะคะขอโทษพ่อแม่พี่น้อง FC ทางคลิปยาวด้วยค่ะเด้อแอดมินหลงท่านผู้ชมหลงลืม หลักสิบพ่อกม10นะคะ แคปหน้าจอด้วยค่ะเด้อแม่แม่ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านเด้อค่ะเด้อเมื่อเช้านี้แอดมินเข้ามาทางช่อง YouTube 60,000 ผู้ติดตามนะคะขอขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อขอขอบคุณพ่อแม่ FC เก่าๆนะคะเนาะที่อยู่ คู่กับแอดมินมา6 ปีแล้วเนาะท่านผู้ชม5 ปีกว่าสู่เข้าปีที่6ปีนี้ละท่านผู้ชม เข้าปีที่6แล้ว ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อพ่อแม่ FC ที่ติดตามบ่ถิ่มบ่ปาแอดมินหนูน้อย หลักสิบพ่อกม10นะคะแคปหน้าจอนะคะแม่แม่ งวดที่ผ่านมาเด้งทั้งบนและล่างนะคะงวดนี้ได้เด่น5 7 9 1 3นะคะ แอดมินเฮ็ดคลิปสั้นคลิปยาว หลงท่านผู้ชมเป็นประสาทแล้วถึงนอนดึกนำท่านผู้ชม ต่อมาเป็นหลักหน่วยนะคะแม่ๆหลักหน่วย งวดที่ผ่านมาก็ เด้งทั้งบนทั้งล่างนะคะเนาะ งวดนี้ได้เด่น1 2 3 4 5นะคะ สำหรับชุดประกบคู่ว่างไปแล้วเด้อค่ะเด้อ วางไปแล้วนะคะ ต่อมารวมเลขเด่นนะคะเด่น7สูตรนะคะท่านผู้ชมแอดน้อย6สูตรแม่ FC อีกหนึ่งท่านเป็นสูตรที่7นะคะรวมเด่นทั้ง7สูตรนะคะท่านผู้ชม คลิปหน้าเดี๋ยวแอดมินมาสรุปลาวพัฒนาให้เด้อค่ะเด้อ เอาอยู่บ่ท่านผู้ชม ถ้าเอาก็บอกนะคะเดี๋ยวมาสรุปให้นะคะ งวดที่ผ่านมาท่านผู้ชม สูตรนี้ยังหลุดต่อเนื่องอยู่เด้อท่านผู้ชม2ตัวสูตร2งวดนี้แอดมินอยากให้ระมัดระวังสูตรนี้เด้อค่ะเด้อสูตรนี้ เลขติดนี่8งวดติดแล้วนะคะท่านผู้ชม8งวดติดแล้ว เมื่อนี้มันสิแมนอยู่พ่อท่านผู้ชม8งวดติดแล้วนะคะที่จริงให้ระวังมาตั้งแต่งวดที่แล้วแล้วล่ะท่านผู้ชมสูตรนี้ เพราะว่าไม่เคยเข้า9งวดนะคะท่านผู้ชมไม่เคยเข้า9งวดติดนะคะ ระมัดระวังด้วยนะคะ เลขออก77นะคะเนาะ งวดที่ผ่านมาดับคู่เอาอยู่นะคะ ดับคู่บนล่างเอาอยู่นะคะ5005หลักร้อยเข้า โอ้ท่านผู้ชมหลักร้อยนี่มาหมดเลย789มาหมดเลยนะคะ8เข้าที่หลักร้อย7เข้าหลักสิบหลักหน่วย9เข้าที่หลัก สิบล่าง ปังมากนะคะสำหรับหลักร้อย งวดนี้ท่านผู้ชม2ตัวสุด2นี่เด้อท่านผู้ชมยังหลุดอยู่นะคะ ท่านผู้ชมมาเบิ่งน้ำกัน มาเบิ่งน้ำกัน เด่นเดินดี901เลขติด529เด้อท่านผู้ชมระวังหลุดนะคะ ระวังหลุดยังไม่เคยเข้า9งวดติดนะคะสูตรนี้เลขติด529ด้วยท่านผู้ชม ถ้าสูตรเลขติดหลุด9ก็ไม่มาแล้วก็จะเด่น0กับ1 0นี่เด่นอยู่เด้อท่านผู้ชม0นี่เด่นอยู่นะคะ สิเปลี่ยนเลขหลุดดีบ่ท่านผู้ชม พ่อมาวิเคราะห์ใส่สูตรนี้แล้ว มันบ่เดินดิท่านผู้ชม ถ้าเบิ่งเด้อท่านผู้ชม สูตรเลขติดนี่ระวังหลุดนะคะ ระวังหลุดด้วย 2 ตัว มา1 ตัวงวดที่แล้วก็เขา เอาท่านผู้ชมงวดที่แล้วเขาถ้าเดินต่อก็ต้องเด่นหากับเก้า ถ้าเดินต่อก็ต้องมีหากับเก้าสูตรนี้ก็มีหากับเก้า หรือว่าเด่นเก้าบ่ท่านผู้ชม เบิ่งเด้อท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่อันนี้แอดมินสิเว้าสู่ฟัง บ่มักกะ ผ่านเนาะค่ะเนาะอันนี้แอดมินสิวิเคราะห์สู่ฟังว่า ให้ระวังสูตรเลขติด เพราะว่ามันยังไม่เคยเข้า9 งวดติดนะคะเพราะว่าเขามาแล้ว8 งวดติดเด้อค่ะเด้อ2 ตัวสูตรที่2เนี่ยท่านผู้ชม ได้เด่น6กับ7ซึ่งสูตรนี้ยังหลุดอยู่นะคะ เลขเด่นแอดมินที่ให้ฟันหลุดก็คือ7เด้อท่านผู้ชม หรือว่าสูตรนี้สิกลับเข้ามาบ่ สูตรนี้ หลุดไปโดนแล้ว งวดนี้อาจจะกลับเข้ามาบ่ท่านผู้ชมหรือจังใด หลุดไป1 งวด2 งวด 3 งวด 4 งวดพุ่นเด้ท่านผู้ชม5 งวด 6 งวดพุ่นน่ะท่านผู้ชม6 งวด หลุดไป6 งวด แต่ว่างวดนี้น่าลุ้นท่านผู้ชมเพราะว่าสูตรนี้มันหลุดเต็มที่ก็5-6 งวดแค่นั้นล่ะ สูตรที่2นี่ บ่แม่นตีเขาโกเจ้าของเด้อท่านผู้ชมแม่นอีหลีพ่อแม่พี่น้อง FC ไปเบิ่งสถิติเด้อค่ะเด้อ หลุดเต็มที่ก็5 งวด6 งวดงวดนี้ก็เด่นนะคะ6กับ7นี่เด่น6กับ7เด่นแอดมินว่าหา2เก่ามันบ่เด่นดอกท่านผู้ชม ไม่มาด้วยกันได้เด่น2กับ7ท่านผู้ชมสูตรนี้ เป็นเลขดับคู่บนล่าง2772นะคะแต่ว่างวดนี้ พ่อแม่พี่น้องระวังเด้อค่ะเด้อเพราะว่าเลข สูตรหลุดมันเด่น7ระวัง2772กอดข้อกันมาเด้อค่ะเด้ออย่าตัดทิมเด้อท่านผู้ชมอย่าตัดทิ้งนะคะ เพราะว่างวดใดที่ได้2กับ7นี่ท่านผู้ชม แอดมินจำบ่เคยพลาดเลยท่านผู้ชมหลุดไป3 รอบนะคะ2772นี่หลุดไปแล้ว3 รอบนะคะอย่าตัดถิ่มเด้อค่ะเด้อ หลักร้อยได้เด่น678นะคะแม่ FC ได้เด่น765ถ้าสุดเดินตัว7กับ6เด่นเด้อท่านผู้ชม678นี่678เด่นนะคะทุกคน หา2เก่าแอดมินว่าบ่เด่นเลยท่านผู้ชมเพราะว่าสูตรนี้บ่เคยเดินเก่างวดติด เด่น678นะคะ3ตัวเลย ต่อมา เอาละท่านผู้ชมบัดที่นี้ เด่นตาราง ไม่มี4ตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกได้เด่น0 4 5 9ท่านผู้ชม ถ้าหากับเก่าบ่เดินต่อเพราะว่ามันติดสูตร นี้ท่านผู้ชมแอดมินบ่มักไหมท่านผู้ชม หรือว่ามันเด่นอยู่บ่ท่านผู้ชม ถ้าสูตรเลขติดหลุด ก็จะเหลือแค่2ตัวนะคะคือ0กับ4นะคะ0กับ4แคปหน้าจอด้วยค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ เบิ่งแต่ละสูตรเราเอาไปเทียบ ตัดออกเอาด้วยค่ะเด้อ ต่อมาสูตร นี่ท่านผู้ชม5งวดติดพอเอาขึ้นนำเสนองวดแรกหลุดจ่อยท่านผู้ชมขายหน้าแอดมิน หลุดจ่อย แอดมินก็ยังมักอยู่เด้ท่านผู้ชมเพราะว่าทางเดินของตัวเลขมันเคยได้ไหมท่านผู้ชม หรือว่าพ่อแม่พี่น้อง FC เบิ่งไปก่อนก็ได้เด้อค่ะเด้อ เบิ่งทางเลขไปก่อนก็ได้ท่านผู้ชม ได้เด่น0กับ2ประกบ7 8 9งวดก่อน สูตรประกบนี่มันหลุดเนาะท่านผู้ชม2 3 4ไม่มี งวดนี้ได้7 8 9ประกบคู่ก็จะได้07 08 09 27 28 29นี่ท่านผู้ชม นี่ท่านผู้ชม27มันมาเด่นใส่ ประกบคู่สูตรนี่อย่าตัดทิมเด้อค่ะเด้อ เด่น7กับ8เก้านี่ก็ยังมาเด่นใส่สูตรนี่อยู่ท่านผู้ชม แคปหน้าจอนะคะ ต่อมานะคะ คลิปนี้จะยาวแน่จักหน่อยเด้อท่านผู้ชมสายรูดท่านผู้ชมเด่นสายรูดนะคะงวดที่ผ่านมา ได้เด่น9กับ8มาทั้ง2ตัวกอดคอกันมานะคะงวดนี้เด่นสายรูด งวดนี้ได้8กับ7ที่ท่านผู้ชมได้7กับ8ซึ่งถ้าเดินต่อก็ต้องมีให้เห็นนะคะ7กับ8ว่าแม่น7 8สิกอดข้อกันมาอีกบ่ท่านผู้ชม สถิติหลังๆมานี่ไหมท่านผู้ชม หลังๆมานี่ ทั้งเข่าทั้งรุดนะคะเนาะทั้งเข่าทั้งรุดแจมกัน ทั้งเข่าทั้งรุดแจมกันอยู่ ล่าสุดกะ เข้า เข่าแบบนี้นะคะเนาะเข้าแบบนี้ เข้าติดกัน สถิติ10งวดติดกับเข่ามาแล้วเด้อท่านผู้ชม สายวิ่งสายรูดนะคะ เท่ากับว่าเลขเด่นมากมื้อนี้7กับ8เด้อท่านผู้ชม เด่นมากคือ7กับ8ระหว่าง7กับ8เฮาสิเอาไปรูดตัวใดท่านผู้ชม7ดังมาก7กับ8ท่านผู้ชม เด่น8รอง7นะคะตามสูตรแล้วเด่น8รอง7นะคะแต่ว่าตัวรองนี่หลังๆมานี่เดินดีเด้อท่านผู้ชม มันจะสลับโตกันเดินไหมท่านผู้ชม สังเกตเบิ่งบ่ มันจะสลับโตกันเดิน นี่ท่านผู้ชมมันจะสลับโตกันเดินตามสถิติท่านผู้ชมมันสลับกันเดิน งวดนี้บ่รู้ว่าสิไปจังใดเด้อท่านผู้ชมเพราะว่างวดที่ผ่านมาเข่าทั้งสองตัวท่านผู้ชม สายรูดนะคะเด่นสายรูดได้เด่น8รอง7นะคะ ต่อมาท่านผู้ชมดับร้อยหน่วยล่างนะคะดับร้อยหน่วยล่าง พ่อแม่พี่น้องเขามาแล้วพยายามเบิ่งให้จบคลิปเด้อค่ะเด้อเพราะว่าแอดมินบ่ได้ว่างเพียงสูตรเดียวเด้อท่านผู้ชม มีหลายๆสูตรร่วมกันแอดมินบ่ได้มาหลายคลิปเด้อค่ะเด้อเต็มที่มือหนึ่งสองคลิปเท่านั้นท่านผู้ชม แอดมินบ่ได้มาเฮ็ดหลายคลิป4คลิป5คลิปเด้อค่ะเด้อ พยายามดูให้จบคลิปนะคะคลิปใดยาว นั่นละหลายสูตรท่านผู้ชมคลิปใดยาวๆเนี่ยนั่นละหลายสูตรแอดมิน บ่ได้มาเฮ็ด4คลิป5คลิปเด้อค่ะเด้อเต็มที่ก็2คลิปเท่านั้นนะคะ3คลิปนี่ถือว่าสุดๆแล้วท่านผู้ชม คลิปหน้านี่ว่าสิมาสรุปให้อยู่ สิแม่นบ่ท่านผู้ชม ถ้าเทียบได้ก็สิมาสรุปให้ถ้าเทียบบ่ได้ก็อาจจะบ่มาเด้อค่ะเด้อ ดับร้อยหน่วยล่างนะคะท่านผู้ชมดับเอาอยู่3งวดติดแล้วนะคะ งวดนี้นะคะท่านผู้ชมดับร้อยหน่วยล่างนะคะได้3นะคะทุกคน ได้ดับ3จากที่เคยเดินมาดีๆเนาะค่ะเนาะหลังๆมา หลุดบ้างเข้าบ้างนะคะ ต่อมาค่ะท่านผู้ชม โอ้ยท่านผู้ชมสูตรนี่แหม่ งวดที่ผ่านมา จังได้หลุด3สูตรท่านผู้ชมหลุดไป3สูตรเขาเพียงสูตรเดียว ไข่แน่ท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาได้หลุด8ก็ยังว่าไข่แน่อยู่เด้ท่านผู้ชมได้หลุด8ฟัน8รูด8เนาะค่ะเนาะงวดที่ผ่านมาแอดมินฟันให้พ่อแม่พี่น้อง หางเดียวมันใจแห้งเนาะท่านผู้ชม งวดนี้มัน7กับ8เด้ท่านผู้ชม เจ้าจังใด งวดนี้นะคะ สูตรที่1นะคะได้เด่น409สูตรที่2ได้เด่น4กับ0สูตรที่3ได้เด่น3กับ4สูตรที่4ได้เด่น3กับ6แมนบ่ล่ะท่านผู้ชม ไม่มี7กับ8เลย ไม่มี7กับ8เลยนะคะ จังใดท่านผู้ชม สูตรนี่4ชนกัน3สูตร0ชนกัน2สูตร3ชนกัน2สูตร ซึ่ง ร่วมเลขเด่น4สูตรนี่ชนกันไปที่034เด้อท่านผู้ชม ชนกันไปที่034นะคะ ต่อมา สูตร4นะคะลาวสูตร4นะคะ ลาวสูตร4ท่านผู้ชมงวดนี้จะเดินต่อไหม งวดที่ผ่านมา ประกบคู่กันได้ที่89นะคะ89เต็มเต็ม กว่าสิประกบคู่กันได้เนาะท่านผู้ชม งวดนี้นะคะได้เด่น3กับ6 0กับ1นะคะประกบคู่3060 3161ลาวสูตร4นะคะ ต่อมา สูตรที่1นะคะ สำหรับสูตรที่1งวดที่ผ่านมา ประกบคู่กันบ่ได้ท่านผู้ชม เขาเลขเด่น สำหรับงวดนี้ เบิ่งไปก่อนก็ได้เด้อท่านผู้ชม สูตรที่1นะคะลาวพัฒนาได้เด่น890 789ท่านผู้ชม คือจังของปูแท้ งวดนี้ชนกับของปูสังขะเลย ก่อนหน้านี้แอดมินได้ว่างของปูสังขาไปงวดนี้มันคือชนกับของปูท่านผู้ชม ประกบคู่87 88 89 97 98 99 07 08 09แคปหน้าจอด้วยค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ เดี๋ยวท่านผู้ชมแอดมินเอาเบิ่งของปู แอดมินว่ามันชนกันอยู่เด้อท่านผู้ชม เป็นคือท่านผู้ชม เป็นคือบ่ นี่ท่านผู้ชม ชนกัน แม่นบ่789 789 890 890นี่แดดท่านผู้ชมมันชนกันกับของปู ชนกับของปูเด้อท่านผู้ชม สูตรนี้ เป็นบังเอิญบ่ท่านผู้ชมหรือว่าจังใด87 88 89 97 98 99 07 08 09เลขชนกันกับสูตรของปูเด้อค่ะเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้ไม่เพียงเท่านี้เด้อท่านผู้ชมยาวล่ะคลิปหน้าถ้าเทียบเลขได้เดี๋ยวมาสรุปให้เด้อท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ติดตามรับชมเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ